สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ วันนี้รู้สึกว่า วันนี้รู้สึกว่าอากาศ จะร้อนแล้ว ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ ช่วงนี้ยูทูบเบอร์ มีการระหองระแหงกัน ทะเลาะเบาะแว้ง จนบานปลายขึ้นทุกวัน เป็นการทะเลาะเบาะแว้งของกลุ่มยูทูบเบอร์บางกลุ่มนะครับ กับการด่าทอในอดีต คำพูดในอดีต คนเรานะครับ คำพูดนะเวลาพูดออกไปแล้ว คำพูดนั่นแหละ จะเป็นนายเราเสมอนะครับ เพราะว่าการด่าทอ คำพูดนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นคำพูดในอดีตก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าเขาคนนั้น จะออกมาขอโทษแล้ว แต่ว่าคำพูดนั้นมันรุนแรงทำให้ ใครต่อใครที่เข้าไปรับฟัง ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดในหัวใจไง เพราะคำด่าทอนั้นไปด่าทอคนที่เขาปกป้อง ก็คือลุงกับป้านะครับ ถึงแม้ว่า เขาคนนั้น ก็เคยออกมาขอโทษแล้วก็ตาม แต่ว่าคำพูดนี้ทำให้คนหลายๆคนรู้สึกไม่สบายใจไง เพราะว่าลุงกับป้านี้เขาไม่ได้รับรู้อะไรด้วย เขาทั้งสอง ได้รับความทุกข์ใจมามากพอแล้วไง เราก็ไม่ควรที่จะทำไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนทั้งสองเนาะ ซึ่งเราปกป้องอยู่ แต่ก็ช่างเถอะเนาะ กลุ่มยูทูบเบอร์เขาทะเลาะกัน เราเองก็ ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปก้าวก่ายเขาได้หรอก คำพูดในอดีตมันแก้ไขไม่ได้ไง แต่ว่าถ้าหากเราให้อภัยให้แก่กันได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ แล้วก็ยังมียูทูบเบอร์ บางคนบางช่องอะ แต่ก่อนอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ตอนหลัง กลับมาขอโทษลุงกับป้ามาอยู่ฝั่งเราไง ลุงกับป้าก็ให้โอกาสเนาะ ยกโทษให้แล้วก็ให้ไปทำคอนเทนต์ที่ จำปาดงอยู่พักหนึ่ง แต่ตอนหลังก็กลับไปอยู่บ้าน แต่ตอนนี้ออกมาด่าลุงกับป้าอีกแล้ว อันนี้มันก็เป็นลักษณะของนิสัยคนเนาะ เป็นบางช่อง พฤติกรรมนิสัยของคน จริงๆแล้วเขาน่าจะละอายใจเนาะ เพราะว่า ลุงกับป้าเนี่ยไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ กับเขาเลยอะเนาะ แต่เขากลับไปด่า ทั้งๆที่ตัวเองก็เคยได้ผลประโยชน์จากลุงกับป้า ที่ไปทำคอนเทนต์นะทุกวันนี้ก็ยังได้ผลประโยชน์อยู่ แต่ก็ช่างเถอะ มันเป็นนิสัยพฤติกรรมของแต่ละบุคคลเนาะ เขาทำอะไรเขาก็จะได้สิ่งนั้นนั่นแหละ พูดก็พูดเถอะเนาะ สองคนผัวเมียเนี่ยเขาก็ได้รับความทุกข์ ทรมานใจมานานมามากพอแล้ว เขาก็ไม่ได้มาสร้างอะไรให้เราเดือดร้อนเนาะแล้วทำไมต้องไปด่าเขาด้วยเนาะมันก็แปลกเนาะ ท่านผู้ชม ได้ติดตาม คดีที่ไปบุกรุกบ้านของอากูกันไหมครับ อันนี้แล้วก็เป็นผลกรรมเนาะเป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยอะ กับชีวิตคนเราเนาะ สิ่งไหนก็ตามที่มันไม่ใช่ของเราอะ เราต้องมีจิตสำนึก ในการแยกแยะสิ่งไหนควรไม่ควรเนาะ รู้อยู่แก่ใจอันนี้เราไม่ได้ไปซ้ำเติมคนคนตายนะคือ เป็นอุทาหรณ์สำหรับ คนที่จะเอาเยี่ยงอย่างไง ไปบุกรุกบ้านของเขา เจ้าของบ้านเขารู้ เขาก็ไปแจ้งไปบอกกล่าว ถ้าหากเราไม่มีความโลภละโมบอยากได้ของคนอื่นมันมันคงจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เนาะ ทำให้ต้องจบชีวิตลง เพราะความโลภแล้วก็ไปหลง เชื่อทนาย ที่เขาแนะนำในสิ่งที่ไม่ดีเนาะ จะไปโทษ ใครไม่ได้หรอกมันต้องโทษตนเองอะ ตนเองเป็นผู้ก่อ ก็ได้ติดตามข่าวนี้ ผู้เสียชีวิตเนี่ย เขาต้องการ คือเขาจะถอน การฟ้องปรปักษ์ใช่ไหม ไปขอ ให้ทนายถอนฟ้องให้ เพราะว่าอาจจะสำนึก ไม่อยากดำเนินเรื่องนี้แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ของตนเองไง แต่ไม่รู้ไอ้ท่าไหนเครียดจัด <coughs> ทำให้จบชีวิตลงด้วยการฆ่าตัวตาย นี่แหละของไม่ใช่ของของเราอะไปอยากได้ของเขา เมื่อตัวเองเดินทางพลาดเดินทางผิด ก็ต้อง มาจบชีวิตตัวเองเพราะหาทางออกไม่ได้ จริงๆแล้วเขาก็พูด คุยกับเจ้าของบ้านแล้วเนาะ แต่ว่าทนายความนี้อาจจะดำเนินการถอน การฟ้องปรปักษ์ช้าหรือเปล่าไม่รู้ ความเครียดเนาะทำให้ จบแบบไม่น่าจะให้เกิดขึ้นนี่ ถ้าหากเราไม่ไปละโมบแต่แรก ไปอยากได้ของของ ที่ไม่ใช่ของของเรา และไปหลงเชื่อคำ ที่ทนายเห็นแก่ตัวเนาะเห็นเห็นแก่ได้ แนะนำ ในสิ่งที่ไม่น่าจะแนะนำในทางลักษณะนั้นเนาะทั้งๆที่มันไม่ใช่ของของเรา เป็นกรรมนะเกิดจากกรรมที่เรากระทำนั่นแหละ